ในแบบฝึกหัดข้อ 13 นะคะ จงหาระยะห่างของระนาบ 3x บวก 6y ลบ 9z เท่ากับ 4 นะคะ และระนาบ x บวก 2y ลบ 3z เท่ากับ 1 นะคะ ซึ่งเป็นระนาบที่ขนานกันนะคะทีนี้ถ้าสังเกตง่ายๆ ขนานไหม ขนานหรือไม่ขนานเนาะ ให้ดูเวกเตอร์ n ใช่ไหมคะ ถูกไหมทีนี้ครูให้ตัวนี้เป็น p1 3x บวก 6y ลบ 9z เท่ากับ 4 จะมี n1 เป็น 3 6 ลบ 9 นะคะ p2 ระนาบ p2 ก็คือ x บวก 2y ลบ 3z เท่ากับ 1 ตัวนี้ก็จะเป็น 1 2 ลบ 3 เห็นไหมคะ ซึ่งตัวนี้จะมีค่า n1 นะ จะเท่ากับ 3 คูณด้วย 1 2 ลบ 3 เห็นปะเพราะฉะนั้นระนาบ n1 กับ n2 อ่ะคือขนานกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็เราจะสามารถหาระยะห่างระหว่าง 2 ระนาบได้ เพราะว่าพอระนาบขนานกันปุ๊บ ไม่ว่าเราจะหาจากจุดไหน ถ้าในแนวตั้งฉากเนี่ยระยะเขาก็จะเท่ากันเสมอนะคะอ่ะทีนี้จากสูตรการหาระยะทางเนี่ยนะคะ เราได้สูตรการหาระยะทางก็คือ ระยะ d ใช่ไหม d จะมีค่าเท่ากับ ax 1บวก by 1บวก cz 1ลบ d นะคะ หารด้วยรากที่ 2 ของ a ยกกำลัง2บวก b ยกกำลัง2บวก c ยกกำลัง2เมื่อจุด p 1เนี่ยก็คือ x 1 y 1 z 1ถูกไหม แล้วก็ระนาบ อันนี้คือจุดนะคะ ระนาบมีสมการเป็น ax บวก b y บวก c z เท่ากับ b นะคะ อันนี้คือสิ่งที่เราต้องรู้มาก่อนนะคะ ทีนี้จากตรงนี้นะคะ เรารู้มาแล้ว เราก็ไม่อยากจะหาสูตรใหม่ ระหว่างระนาบกับระนาบ เราอยากจะประยุกต์ใช้สูตรเดิมนี่แหละนะคะ เราก็จะต้องหาจุดหนึ่งจุดใช่ไหมคะ ที่อยู่บนสักระนาบหนึ่งสมมติครูจะเลือกจุดหนึ่งจุดจากระนาบ P1 แล้ว P2 ครูก็จะมองเป็นระนาบธรรมดาถูกไหมเราก็จะหาจุดหนึ่งจุด จากระนาบ P1 นะคะครูก็จะให้เป็น มันมีตั้ง x y z ตั้งเยอะแยะเนาะเพราะฉะนั้นครูให้y เท่ากับ z เท่ากับ 0 ถูกไหมครูก็จะได้ 3 x เท่ากับ 4 หรือ x เท่ากับ 4 ส่วน 3 เพราะฉะนั้นจุด p1 ของเรานะคะ ก็จะเป็นจุด 4 ส่วน 3 0 0นะคะ แล้วก็ตัวระนาบของเรานะคะ ก็จะมีค่า a เป็น ก็คือดึงมาจาก p2 ตัวนี้ ถูกไหมคะ อ่ะ ค่า a ก็จะมีค่าเป็น 1 ใช่ไหม b ก็จะมีค่าเป็น 2 c ก็จะมีค่าเป็นลบ3และ d มีค่าเท่ากับ 1 นะคะ อ่ะ เราจะได้ระยะห่าง d นะคะ มีค่าเท่ากับขนาดของ a a ก็คือ 1 เนาะ x 1 ก็คือ 4 ส่วน 3 นะคะ b y c z เป็น 0 หมดเลย ถูกไหม เพราะว่า y 1 กับ z 1 เป็น 0 นะคะ ลบ d ก็คือ 1 หารด้วยรากที่ 2 ของ a ยกกำลัง 2 บวก b ยกกำลัง 2 บวก c ยกกำลัง 2ก็จะได้เป็น 4 ส่วน 3 ลบ 1 ก็คือ 1 ส่วน 3 ถูกไหม หารด้วยข้างล่างก็จะเป็น square root 14 เพราะฉะนั้นก็คือ 1 ส่วน 3 square root 14 นั่นเองนะคะ เราก็เลยได้ว่าระยะห่างของระนาบทั้งสองคือ 1 ส่วน 3 square root 14 หน่วย